ติ๊กต็อก เพราะสื่อมวลชน พลังประชาชน จี้ชัยผู้มีอำนาจในประเทศ ว่ามันจะบ้าเหรอรถเฟอร์รารี่เล่นบนถนน ความเร็วเจ็ดสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง มันโดยทุจริตกันชัดๆทั้งตำรวจทั้งอัยการ เมื่อวานนี้ก็มีข่าวดี พัชระยุติธรรมดำรง ประธานกอลงมติเอกฉันท์ ปลดออกเนตรนาคสุข ผู้ใช้ดุลพินิจมิชอบ ไม่ฟ้องลูกเศรษฐีขับรถชนตำรวจตาย เป็นเรื่องใหญ่ปัญญาอ่อนนะครับท่านที่เคารพเด็กอมมืออนุบาลมันก็รู้แล้วรถเฟอร์รารี่พ่อของแกมันขับทีเดียวก็ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบอยู่แล้ว ตอนนี้ประชาชนคนไทยก็ไม่รู้ว่า พระราชบัญญัติจราจรฉบับใหม่ก็ดัดจริตห้ามรถวิ่งเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนทุกสายในประเทศ ขบวนนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีมันเกินอยู่แล้วใครจะไปจับ เหมือนกับลอตเตอรี่นั่นแหละมีที่ไหนใบละแปดสิบบาทนี่มันสังคมดื่มปัสสาวะดมอุจจาระพระบิดา แล้วก็รัฐมนตรีอนุชาก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพการสอบสวนข้าราชการไทยนี่มันช่วยกัน เรียกรับสินบนนี่ผู้อำนวยการปปงนี่นะครับ เรียกยี่สิบล้านมีการโอนเรียบร้อยครับผมนี่สอบสวน ที่ปักใต้เนี่ยมันโอนกันเข้าบัญชีเลยครับคนโอนเนี่ยเขามาร้องผม เรื่องหายไปอะครับท่านที่เคารพนั่นมันประหารชีวิตนะ ตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากฎหมายอาญา ประเทศไทยนักกฎหมายเยอะกองทัพทำไม่ทำเลยเรื่องพวกนี้ พอมีเรื่องดังก็ไปกันเป็นแถวครับแต่อย่างไรก็ตามทุกคนนะทำดีผมไม่ว่าหรอก มันไม่ได้หิวโสงหิวแสงทำตามถนัดในที่สุดอัจฉริยะเห็นไหม ก็ทำให้ผบตรเซ็นคำสั่งสอบสวนวินัยแล้ว แต่ว่าอย่าลืมอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคนหนึ่งรับเงินบริษัทเบียร์ช้างทุกเดือนเดือนละห้าหมื่นมันทุจริต ต้องไล่ออกต้องจำคุกตลอดชีวิต แต่พวกนี้มันไม่มีใครติดตามอัศวินไม่มีทางได้เป็นผู้ว่ากทมเพราะมันเป็นคน ล้มคดีของผมที่ผมแจ้งจับ อธิบดีกรมตำรวจพจน์บุญญาจินดาและปปปทั้งคณะ มันเป่าเสียเฉยๆนะครับท่านที่เคารพนี่เพราะมันเส้นใหญ่ไอ้คนเส้นใหญ่ไม่ติดคุก